คุณสมปองนครไทยสงฆ์
โอ้ย
ต้นที่สองครับหัวหน้า
ครับนี่
เออ ต้นนี้ครับย้ำอีกทีครับชื่อต้นอะไรครับหัวหน้า
ภูฉลุด่าง
ภูฉลุด่างครับผม
ด่างน้อยแต่ด่างนะ
อืม นี่
อ่าต้นนี้
ด่างน้อยด่างนะ
ครับผม
ต้นนี้มีด่างด้วยนะครับ
มีด่างด้วยครับ
แล้วก็มีวัชพืชด้วย
มีวัชพืช ที่สำคัญนะครับ
ครับผม
มันมีความใส่ใจของพี่เวีย
อ่า ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
ครับผม แค่แค่นี้ครับ โอ้
อ๋อมันได้ความใส่ใจอ๋อเออ
ย เออเอา
เอา
เออ
เอ สอง ครับใครจะเอานี่ เอ สอง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งงเลยนะนี่
ผมก็งงเดี๋ยวผมก็งง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดระบบก่อน เอ สอง ใครจะบาทก็ต้นนี่
อ่า สักบาทดีวะ
อืม
ต้นนี้เอาจริง
เออ
จริงๆเอา
เอสองแอทหมดจ้า
เฮ้ย
ฮะใครอ่ะ
ไปว่ะ
ใครอ่ะ
ไปว่ะเดี๋ยวดูให้ คุณสมปองนครไทยสงฆ์
โอ้ยพ่อใหญ่
เออเอา
เอา
สมปองนครไทยสงฆ์เออเอา
เอาลูกพี่เอาตายแล้ว
เออเอาเอา
ครับ
ต่อไปเอา เอ สาม เอ สาม มีความพิเศษจาก เอ สอง วะ
เอสามคือกันครับ
เอ้ยเพราะว่ามันคือมันด่างมันเบี้ยด่างเยอะกว่าป่ะ
มันมันไม่อยู่ว่าที่ด่างเยอะไม่ด่างเยอะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ไหม
มันอยู่ที่ใบต่อไปจะด่างหรือเปล่า
เอา
เออเอา
เอาเอาต่อไปเอาไป A เอ
เอาของ
สาม
ทิศนะ
เออ
ครับ
เอาไปแล้วครับ อ้าวต่อไป เอ สาม ต้นนี้เอาหัวหน้าเอา
เอานะเอา
ต้นนี้รหัสคือ เอ สาม นะครับผมเออมีความด่างตรงนี้
ครับผมอ่ะมีด่างน้อยมีด่างน้อยแต่ต้นแม่นี่คือด่างเลย
ครับ ครับผม
ครับผมเอาไปลุ้นเอาครับ
อืม เอาไปลุ้นเอาใช่ไหม
ครับผมผมว่า ต้นไม้แต่ต้นอะไรก็ได้
ครับ
นะผมว่า ก็พี่เวียปลูกอะใช้ความตั้งใจ
เออ ครับ
นะครับก็เอาไปเลี้ยงถือว่า เราเป็นคนรักต้นไม้เหมือนกัน
ครับผม
ก็ฝากดูแลด้วยครับอ่า
นี่